จังหวัดนครปฐมจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน ภายใต้โครงการดีโฮปเปิดงานเยี่ยมชุมชน ยลวิถีเกษตรอินทรีย์ เที่ยวแบบสุขภาพดีที่นี่ บ้านหัวอ่าว อย่างคึกคัก เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคมที่ผ่านมา ที่ตลาดในสวนหมู่ 5 ตำบลบางช้าง อำเภอสามพราน นางสาวอโรชา นันทมนตรี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม เป็นประธานเปิดงานเยี่ยมชุมชน ยลวิถีเกษตรอินทรีย์ เที่ยวแบบสุขภาพดีที่นี่ บ้านหัวอ่าว ภายใต้แนวคิด เรียนรู้ผ่านการลงมือทำ หรือ D-HOPE โดยมีต้นแบบจากองค์การความร่วมมือระหว่างประเทศแห่งญี่ปุ่น
อาจารย์ในวันนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมได้เห็น อยู่คำหนึ่งเนี่ยตอนมาของคำว่า D-HOPE ที่ทาง
10 กิจกรรมก็น่าสนใจแล้วนะคะ ว่า เดินทางท่องเที่ยวต่างๆแค่นั้นนะคะก็บอกว่าการฟังเนี่ย จะได้แค่ 10% เรียกว่าเป็นการท่องเที่ยวที่จะ สร้างความประทับใจได้นะคะว่า ผลผลิตที่นี่ ในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ มีใครมาติดต่อนะคะ
นะครับก็เป็นนั้นว่านะครับเปิดอย่างเป็นทางการ
โดยในงานนี้ มีการจัดแสดงนิทรรศการและกิจกรรมที่ให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมลงมือทำจริง จากผู้ประกอบการชุมชนจำนวน 10 กิจกรรม เช่น การทำไม้กวาดก้านมะพร้าว ขนมบ้าบิ่นโบราณ โดยยายสม ปลูกผักในสวน เมี่ยงคำพาเพลิน น้ำฝรั่งคั้นสด 100% และกิจกรรมอื่น ๆ ที่ผสานภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ากับประสบการณ์ท่องเที่ยวแบบสร้างสรรค์ ว่าที่ร้อยโทอันทชนทรัพย์ทวี นายอำเภอสามพราน เผยว่าโครงการนี้ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากจังหวัดนครปฐมในปีงบประมาณ 2568 เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่ พร้อมผลักดันเศรษฐกิจฐานรากให้ชาวบ้านมีรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืน
กิจกรรมจะจัดต่อเนื่อง 3 วัน คือ วันที่ 10 วันที่ 17 และวันที่ 24 พฤษภาคมนี้ ที่ตลาดในสวน บ้านหัวอ่าว ตำบลบางช้าง เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวทุกวัยได้มาสัมผัสวิถีชีวิต เรียนรู้ของจริง และสนุกไปกับกิจกรรมเพื่อสุขภาพกายใจ ได้ทั้งเที่ยว ได้ทั้งเรียนรู้ อย่าพลาด เยี่ยมชุมชน ยลวิถีเกษตรอินทรีย์ที่นี่ บ้านหัวอ่าว แล้วคุณจะหลงรักความเรียบง่ายที่เต็มไปด้วยคุณค่า
เจาะดินให้ใหม่แล้วก็กลับไปใส่ภาชนะเดิม ก็จะ